สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ AIC Clinic อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนะคะเนื่องจากว่าพิมพ์หมดไปทำศัลยกรรมอยู่เนาะวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับคุณหมอบอยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ย พิมพ์มาพบคุณหมอบอยเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เราไปพบกันที่งานแต่ว่า <laughs> คุณหมอบอกมันยังมีส่วนที่สวยได้อีกที่เหนือไปจากการใช้พวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวโดยทั่วไปไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณหมอช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ เวลาผู้หญิงเราอายุมากขึ้นอย่างเช่นสมมุตินะยกตัวอย่างเช่นอายุเกิน40ไปเนี่ยมักจะ
ค่ะ
ลืม คือมักจะลืมก็คือมัก
อืม
จะมองข้ามมันไปว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราดูสวยขึ้นดูหวานขึ้น
ค่ะ อืม อืม
แต่ทำไมรู้ไหมครับผู้หญิงส่วนใหญ่จะกลัว
เพราะว่ามันคือ
จุดนี้ก็คือจุดที่ตรงปากนั่นเอง
อ๋อ
แต่หลายคนไม่เข้าใจจริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับปากเนี่ยเป็นจุดที่เติมความหวานให้กับใบหน้า
ค่ะ เนอะเราทาลิปสติกบ่อยๆเนอะหมอมันก็เป็นจุดที่แบบว่า
ใช่ครับบางทีเราจะลืมไงเราจะลืมกับจริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดที่เติมความหวานความสวยให้กับใบหน้านะครับพอเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราทำทุกจุดเลยแต่เราลืมตรงนี้เหตุผลที่ลืมตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ทิ้งเอาไว้
กลัวจะปากแบบเบิร์นเปอะ
อูมเกินอูมเกิน
กลัวทุกคนจะกลัวหมด
ค่ะ
ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับประเด็นคือ การรักษาตรงบริเวณปากเนี่ยใน คนอายุน้อย
อืม
อายุน้อยหมายถึงผมหมายถึงต่ำกว่า35ลงมา
ค่ะ
กับคนอายุเยอะคือเกิน40ขึ้นไปอ่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับคือคนอายุน้อยเนี่ยเด็กๆมาเนี่ยมักจะชอบให้มันอิ่มๆนะซึ่งในความเป็นจริงถามว่ามันเข้ากันได้ไหม
อิ่มเต็มสุดๆไปเลย
จริงๆแล้วต้องดูโครงหน้าประกอบ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าโครงหน้าของเขาเนี่ยมันยังดีอยู่นะคือหมายความว่าส่วนอื่นมันยังเต่งตึงมันก็จะรับกันไปนะครับมุมปากคางปกติมันจะดูหมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอ อีกประเด็นหนึ่งคือคนอายุน้อยเนี่ย
อืม
เขามีเขาเรียกว่าขอบความชัดเจนกรอบปากที่ชัดอยู่แล้ว
ที่ อ่า
ของเขาไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
อืม
พออายุ มากขึ้นไม่ใช่ละ
ริมฝีปากมันลอสเนาะหมอวอลลุ่มไม่มี
มันลอสคือใช่ครับเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกมีการสูญเสียปริมาตร
ค่ะ
มันเสียปริมาตรแล้วก็เสียเชฟด้วยทรงด้วยมุมปากก็ตก
อ่า ผ่านการใช้งาน <laughs> ค่ะ
กลายเป็นว่าถ้าเราไปทำให้มัน เป่งๆแบบคนอายุน้อยอ่ะ
ค่ะ
ผมบอกเลยผิด
มันเลยดูมันดูหลอกเนาะหลอกไป
อันนี้มันจะดูประหลาดมันจะดูหลอก นี่ไงสาเหตุที่ผู้หญิงเรา เวลาอายุเกิน40อ่ะจะกลัวบางครั้งไปเห็นคนอื่นฉีดมาแล้วเฮ้ยมันดูแปลกก็เลยกลัวแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันทำให้เป็นธรรมชาติก็ได้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ
ผมพูดเสมอฉีดปากเนี่ย ไม่ยาก
อืม
แต่ฉีดให้สวยยาก
คือให้พอดีให้เหมาะพอดีว่าแล้วก็ฉีดองศาอะไรเมื่อกี้คุณหมออธิบายหลายอย่างมากว่าด้านหน้าด้านข้าง
ใช่
อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเราดูเรื่องริมฝีปากนะครับเรามองด้านหน้าก่อนหน้าตรง
ค่ะ
ปกติแล้วหน้าตรงเนี่ยต้องจำไว้เสมอนะครับปากล่างต้องหนากว่าปากบน
อืม
สัดส่วนจริงๆแล้วปากบนกับปากล่างประมาณ1 ต่อ 1.6 1.5
ของพิมพ์ประมาณ1 ต่อ
ไม่ถึงอ่ะน่าใช่นะไม่ถึงอาจจะ
1.1 เองนะ
1.1 1.2 คือเราต้องให้ปากล่างอ่ะหนากว่าประมาณ 50% อ่ะคร่าวๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นก็เรียกเห็น
กรอบปากที่ชัด
กรอบ ที่ชัด มุมปาก ไม่ตกนะครับ
ของพิมพ์ปากมุมค่อนข้างยกอยู่แล้วนะหมอนะ
ของคุณพิมพ์เนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ดูจากมุมด้านหน้านะ มุมปากไม่ตกนะครับขอบด้านบนชัดมีข้อเสียคือขอบล่าง
ค่ะ ขอบล่างไม่มี
ไม่ชัดแล้วก็เรื่องของปริมาตร
ข้างล่าง
ความอิ่มของข้างล่างกับข้างบนสัดส่วนมันไม่เท่ากัน อันนี้คือด้านหน้า
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเรามอง90องศา
ด้านข้าง
เวลาเรามอง90องศาเนี่ย ริมฝีปากบนเนี่ยจะต้องยื่นมากกว่าริมฝีปากบ้างริมฝีปากล่างเล็กน้อย
ต้องแบบกระเถิบมาอีก
ประมาณสักจุดประมาณ 2-4 มิลลิเมตร
อืม
คร่าวๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่เคยทำอะไรมาเลยเนี่ย
ค่ะ
คือต้องดูหมดต้องดูอย่างอื่นด้วยเช่นเราดูคางประกอบคือเราต้องดูนี่แนวเขาเรียกแนวขากรรไกร
แนวขานไกล
กรรไกรหน้าประกอบคือมันต้องประกอบกันหมดมันถึงดูสวย
ค่ะ อืม
จะไม่เหมือนกับเด็กนะฮะเด็กเนี่ยบางทีอายุ25
มาถึงตะพื้ตะพือฉีดได้เลย
ทุกอย่างก็ยังดีอยู่อ่ะ มันปากอย่างเดียวมันจบแล้วไม่ต้องฉีดอะไรมากด้วย
<laughs> นะคะ อ๋อ
การฉีดปากให้สวย ต้องข้อที่1เลยนะครับต้องเลือกยาให้ถูก
มีกี่แบบคะคุณหมอตอนนี้ที่แบบว่าเรา
คือยาจริงๆแล้วยาที่ฉีดปากอ่ะมันมีหลายแบบ
ค่ะ
คือแบบกลัวมากคือสมมติถ้าเราแบบกลัว นะครับ
พิมพ์นี่แหละกลัว
ถ้ากลัวเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้เราจะแนะนำให้ใช้ยาที่มันอ่อนนุ่ม
อ
พอมันอ่อนืนุ่มมันก็จะ
ม
เรียกว่ากระจายตัวเร็วนะครับไม่ดูไม่แปลกมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับใกล้เคียงความเป็นจริง
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือยาที่มันแข็งตัวขึ้นหน่อยนะครับมันจริงมันมีแข็งหลายระดับนะเราจะเลือกระดับให้
ค่ะ อืม
คือมันมีหลายขั้นมาก
ค่ะ
เพราะมันแข็งขึ้นข้อดีคือมันอยู่นานขึ้นแต่ข้อเสียคือการกระจายตัวมันช้า
อืม ค่ะ
มันจะบวมอยู่นาน บางคนก็จะรู้สึกไม่ happy ตอนมันบวม
อืมคือเหมือนมี downtime ซึ่งใช้
แต่พอ ใช่มี downtime แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันอยู่นานมันก็จะเป็นข้อดีกว่าตัวนิ่มแต่สำหรับคนที่
ค่ะ
ยังไม่เคยเลยเนี่ยบางทีเราก็อยากจะให้ใช้ตัวที่ soft ลงหน่อยเพื่อให้รู้สึก
ค่ะ
comfortable ดูเป็นธรรมชาติไม่เปลี่ยนแปลงเยอะประมาณนี้
เป็นช่วงปรับตัว
ช่วงปรับตัว
เข้ากับการฉีดเพราะชินแล้วครั้งหลังๆก็มาฉีดแบบที่มันแข็งตัวแข็งมากขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาปรับทีละหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจบางคนบอกว่าผมไม่ได้นะฉันมีงบอยู่หลอดเดียวฉันต้องเอาให้สวยแล้วก็ให้อยู่นานที่สุด
อ่า อ๋องั้นก็เอาแบบ
เอาอันนี้ก็จะทำยากหน่อยเพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว
อืม
ต้องบอกงี้ครับปากนะครับมันเป็นจุดละเอียดอ่อน
ค่ะ
มันจะต้องแบบค่อยๆบรรจง
ค่ะ
ตกแต่ง
ค่ะ
การฉีดปากเนี่ย
ค่ะ
เราใช้เทคนิคพิเศษคือเราใช้ทั้งเข็มทู่และเข็มคม
โอ
เพื่อให้มัน
้
เป็นความประณีตนะเพื่อให้มันประณีตนะครับในขณะที่
อืม ค่ะ
การผ่าตัดเนี่ยมันประณีตเท่าเราไม่ได้ต้องบอกเลยว่าเทรนด์ผ่าตัดมันเริ่มหายไปเพราะปัจจุบันเราสามารถแต่งปากกระจับได้เราทำให้ปากมันมี
ค่ะ
shape มีรูปทรงที่สวยงามได้
ค่ะ
ในขณะที่การผ่าตัดมันทำสู้เราไม่ได้
อืม
นะครับส่วนการฉีดด้วยไขมันก็เหมือนกันการฉีดด้วยไขมันเนี่ยมันเป็นงานหยาบเพราะว่าโมเลกุล
ค่ะ อืม
เรื่องเม็ดตัวเม็ดไขมันมันใหญ่ มันไม่ละเอียดเหมือนฟิลเลอร์เราเลือกได้เนี่ยเราจะตัวเล็กตัวใหญ่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ความละเอียดขนาดมันทำได้หมด
เนื้อไหนก็เลือกได้เลย
ใช่มันฉีดเข็มคมเล็กได้ฉีดเข็มคมใหญ่ได้ฉีดเข็มทู่เล็กเข็มทู่ใหญ่โอ้โหมันคือมันเป็นงานละเอียดจริงฉีดปากนะครับ
ค่ะ หมอคะสมัยก่อนเนี่ยพิมพ์อ่ะเคยเห็นเพื่อนๆที่มาฉีดตอนที่มาฉีดที่นี่กันแหละแล้วก็เห็นว่าเขาใช้วิธีการแปะยาชาแล้วพิมพ์ยืนอยู่ข้างๆนั่งให้กำลังใจนี่พิมพ์ก็น้ำตาคลอไปด้วยคือตอนนี้คือเขาสามารถที่จะ ทำให้คนไข้สบายตัวมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้ยาชาอะไรอย่างนี้ได้
คือเรา ปกติเราจะมีฮะเราก็แปะยาชาก่อน
ค่ะ
พอเราแปะยาชาเสร็จเราก็เพื่อความสบาย
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันใช้เข็มทู่ด้วยเข็มทู่มันดูน่ากลัวใหญ่
อ๋อ บลันเนาะค่ะ
มันบลันต์ใหญ่ เราก็จะฉีดยาชาให้เพื่อให้สบายตอนทำก็จะแค่ค่อนข้างที่จะรีแลกซ์หน่อย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าถามผมนะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยจะฉีดยาชาเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะแปะแล้วก็ทำเลยเพราะก็ถือว่าอย่างนี้ครับถือว่าปัจจุบันนะฮะตัวยาฟิลเลอร์ทุกตัว
ค่ะ
มันมียาชาผสมอยู่แล้ว
มีไลโดเคนอยู่ข้างในอยู่แล้ว
มียาชาอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราก็ ผมก็เอาเพื่อความสบายใจเพื่อให้สบายตอนทำก็ฉีดยา
ที่เป็นสาวไทยใจเสาะอะหมออยากสวยแต่ใจเสาะแล้ว
คือคนไทยจะไม่เหมือนกับคือเราไม่เหมือนกับเกาหลีเราไม่เหมือนกับ ฝรั่ง
ฝรั่ง
นะครับคนไทยคนจีนจะเหมือนกันคือเราจะค่อนข้างขี้กลัว sensitive แล้วก็กลัวเจ็บ
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้นะครับคือเปิญของคุณพิมพ์อะทุกอย่างโครงมันดีหมดละ
ค่ะ ทำมาแล้วทุกอย่าง
ต้อง มันโอเคละทุกอย่างแต่อย่างที่บอกนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะมองริมฝีปากล่างอะ
ค่ะ
ริมฝีปากบนล่างมุมปาก
ค่ะ
คาง นะครับซอกใต้ริมฝีปากนี้
นะตรงนี้
แล้วก็ขากรรไกรหน้าเนี่ยมองเป็น unit เดียวกัน
อ๋อตรงนี้คือหนึ่ง
1 unit คือปกติเนี่ยควรไปด้วยกัน ดังนั้นถ้าบางคนนะครับที่มีปัญหาคือเขาอาจจะไม่รู้ตัวปกติหมอจะถ่ายรูปแล้วก็จะประเมินให้
อืม ค่ะ
ถ้ามีปัญหาจริงๆเราต้องแก้หมด นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่ใช้ยาเยอะ
อ๋อ
เพราะว่ามันแก้โครงสร้างของส่วนขากรรไกรหน้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าปากอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรง่าย
อย่างที่ ค่ะที่หมอวิเคราะห์อย่างกรณีของพิมพ์อย่างเงี้ย ก็มีส่วนที่ต้องปรับต้องแก้ต้องเพิ่มอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ loss มากจนบนบางมากอย่างเคสนี้ประมาณใช้ยาประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
ไม่ ใช่ คือจริงๆเคสอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรียกว่าเด็กใหม่ด้วย
เด็กใหม่
เด็กใหม่ อย่างเงี้ยหลอดเดียวพอ
หลอดเดียวพอนะคะ
นะครับหลอดเดียวพอเราหลอดนึงเนี่ยจะประกอบไปด้วยการ ฉีดเพื่อเติมเนื้อด้านในให้มันดูอวบอิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ฉีดจากข้างในเหรอคะเนาะ
มุมปากเราจะใช้เข็มทู่ไปจับมุมปาก
อ๋อ เดี๋ยวพิมพ์กะว่าพิมพ์คงไม่ได้ให้เห็นนะคะจะไม่ถ่ายวิดีโอให้เห็น
ไม่ได้เห็นดีกว่าน่ากลัวมันน่ากลัว จริงๆมันไม่เจ็บนะพอเราฉีดยาชาไม่เจ็บแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้แต่งขอบแล้วก็แต่งเขาเรียกว่าแต่งกรอบปากให้มันเป็นทรง
ค่ะ ค่ะ กรอบปาก
นะครับจะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน
ค่ะก็คือ
ซึ่งแบ่งยากัน
วอลลุ่มและขอบกรอบปาก
ใช่แล้วกรอบปากรูปทรงเรียกรูปทรง
ค่ะ
นะครับก็คร่าวๆอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ ถ้าเด็กใหม่ผมว่าพอแต่ถ้าบางคนอายุมากๆจริงๆสมมตินะฮะสมมติโห50กว่าแล้วรู้สึกปากมันหุบเข้าไปเยอะเนี่ย อันนี้อาจจะต้องเกิน
อ๋อ
หลอดเพราะว่ามันจะต้องไปปรับโครงสร้างข้างในแต่โดยส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
conservative นะครับคือเราก็บอกว่า ไม่ต้องรีบทำ แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับแต่งเพราะว่าคือบางคนเข้าใจอยากสวยเร็วๆฉีดปุ๊บอยากให้มันโอ้โหแต่ปรากฏว่ามันมี
ค่อยๆ
downtime
อ่า
แล้วช่วง downtime ในช่วงที่เราต้องบวมต้องอะไรอย่างเงี้ย มันรับไม่ได้ไปไหน
แล้วอย่างของเคสพิมถ้าเกิดสมมติพิมทำวันนี้เนี่ยจะบวมมากไหมคะ
คือปากเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนเนื้อมันอ่อนเอาง่ายๆเลยนะครับเอาเข็มจิ้มลงไป
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้ฉีดยาเลยบวมแล้วโอ้โหบวมแล้ว
อืม
เป็นต้นดังนั้นเนี่ยถามว่าโดยเรื่องการบวมของการทำปากมาคู่กันแต่ส่วนใหญ่เนี่ย2 วัน 3 วันไม่เยอะ ไม่เยอะแล้วก็เราสามารถถ้าเราฉีดไม่เยอะนะแล้วก็เราก็ใช้ลิป ก็จะดูเป็นปกติไปงานได้อะไรได้นะครับ
ค่ะ
เขียวไหมก็ ส่วนใหญ่ไม่เขียว แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ดวง
เดี๋ยวที่ดู
อยู่ <laughs> ที่ดวงเพราะว่าเราก็ไม่รู้
เส้นเลือดใครจะแตกง่ายกว่ากัน
ใช่ใครจะแตกและเปาะอันนี้มันอยู่ที่ผิวอยู่ที่ดวงนะครับ
ค่ะ ได้วันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณหมอไปนะคะเดี๋ยวไงพิมพ์ลงรูป before after ให้ได้เห็นกันแล้วกันว่าอะไรไงส่วนกระบวนการขั้นตอนในห้อง treatment ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ <laughs> เพราะว่าเป็นกระบวนการทางการแพทย์เนาะเดี๋ยวนี้เขาก็มี
ใช่ใช่เราต้อง
บางทีเขาจะไม่ให้เห็นเข็มไม่ให้เห็นอะไรเราก็ไม่ควรให้เห็นนะคะก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็แนะนำว่าปรึกษาคุณหมอดีกว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราลอสตรงไหนหรืออะไรไงอย่างคุณหมอบอกข้างสองข้างของพิมพ์ก็ไม่เท่ากันบนล่างก็ไม่เท่ากันองศาหน้าหลังมองจากด้านข้างก็ไม่เท่ากันอีกเพราะฉะนั้นดูเองอาจจะไม่ทราบมาให้คุณหมอวิเคราะห์ดีกว่าจะได้รู้ไปเลยว่าต้องใช้อะไรอย่างไรยังไง
ครับ ใช่ เพราะว่าบางจุดของริมฝีปากนะต้องบอกตามตรงเลยบางจุดเนี่ยเราใช้ยาหยดเดียวเลยนะ
ค่ะ
หยดเดียวเนี่ยมีผลเลยละนิดเดียวเลยเห็นไหมคือบางจุดเนี่ยมันหยดเดียวดังนั้นเนี่ยมันเป็นงานผมว่าปากเป็นงานละเอียด
หยดเดียวสวย
หลายๆคนไม่เข้าใจหลายคนอย่าใจร้อนไม่ได้นะครับคือไม่พอมาทำเพิ่มได้โดยเฉพาะคนที่ ไม่เคยไม่มีประสบการณ์มาก่อนเพราะว่าเป็นที่เข้าใจกันนะครับผู้หญิงเราพออายุมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เรามองข้ามความสำคัญของปาก ในขณะเดียวกันในใจลึกๆทุกคนกลัว
อืม กลัวจริงๆค่ะ
กลัวทุกคนกลัวนะครับเราจะต้องค่อยๆเดี๋ยวคือมันเติมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่อย่าให้ล้นถ้าเกินแล้วมันมีปัญหา นะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอบอยมากๆนะคะมาให้ความรู้กันอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกจะให้ได้เห็นผลงานคุณหมอด้วยนะคะ before after ของพิมพ์หลังวิดีโอนี้จริงๆพิมพ์น่าจะแทรกไว้ตอนต้นวิดีโอด้วยนะครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์กับคุณหมอต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แปะมาจนถึงขอบริมฝีปากรวมถึงติ่งตรงนี้ด้วยเผื่อคุณหมอจะเติมนั้นให้แล้วก็รับประทานยาฆ่าเชื้อ1เม็ดก่อนที่จะฉีดค่ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเดินออกมาจากห้องเลยแล้วก็เพิ่งจะ เช็ดเลือดเล็กๆน้อยๆที่มันซิบๆมาตอนนี้เนี่ยยาชาคือชาไปหมดทั้งหน้าเลยเพราะหมอต้องบล็อกยาชารอบปากตรงนี้คุณหมอบอกประมาณ7เส้นเพราะว่าเส้นประสาทที่มันมาตรงปากเนี่ยมันเยอะมากนะคะนี่คือใช้ไปทั้งหมด1หลอดก็คือประมาณ1 cc ฉีดทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนแต่ด้วยความที่คุณหมอเลือกตัวที่เนื้อซอฟต์ให้นะคะมันก็จะจับก็รู้สึกเป็นธรรมชาติแล้วก็มาได้ถามคุณหมอด้วยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองหลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ยพิมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าฉีดปากด้วยฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยควรที่จะไม่ดื่มของร้อนอย่างเช่นกาแฟชาร้อนนะคะไม่กินก๋วยเตี๋ยวโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอบอกไม่เกี่ยวเลยยังไงเนี่ยริมฝีปากมันเป็นจุดที่เส้นเลือดมันมารวมเยอะมากๆยังไงมันมีการ burn อยู่แล้วก็ยังขยับตลอดทั้งวันอีกด้วยเพราะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะ อิ่มเลยอ่ะ มีขอบทันที